ชีวประวัติ พระฐานสโม หลวงปู่ชอบ ตอน ลูกศิษย์จิตเสื่อม หลังจากพระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบฐานสโม พาพระศรีพระสัง กับตาพระขาวแหล่กลับมาพิสูจน์ความรู้ขององค์ท่านที่บ้านกะเปอแล้ว จากนั้น องค์ท่านพาพระศรีพระสังกับตาพระขาวแหล่ ออกจากบ้านกะเหรี่ยงกะเปอ เดินทางมาเที่ยววิเวกทางเขตไทยใหญ่ ตอนพักอยู่บ้านหมู่แจ้ พระศรีกับพระสังเกิดมีใจให้กับสาวชาวไทยใหญ่ จนเป็นเหตุให้ท่านทั้งสองร้อนผ้าเหลือง องค์ท่านหลวงปู่ชอบเห็นท่าไม่ดี จึงพาลูกศิษย์หนีออกจากที่นี่ไปในเวลากลางคืน ไม่เปิดโอกาสให้ท่านศรีกับท่านสังได้ตั้งตัว วิธีการแบบนี้องค์ท่านเคยใช้กับตนเอง ในคราวหัวใจตกหล่มที่อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ระหว่างองค์ท่านหลวงปู่ชอบพาลูกศิษย์หนีภัยมาตุคามสาวงามไทยใหญ่ ท่านศรีกับท่านสั่ง จะขอลาศึกอยู่เมืองพม่า องค์ท่านหลวงปู่ชอบ จึงยื่นคำขาดกับพระศรีพระสั่ง ถ้าอยากจะสึกก็ให้พากันกลับไปสึกอยู่เมืองไทย เราไม่อยากได้ชื่อเป็นผู้สึกพระสึกเณรออกจากพระศาสนา เมื่อองค์ท่านยืนยันแข็งขันเช่นนี้ พระศรีพระสั่ง จึงขอเดินทางกลับมาเมืองไทย หลวงปู่ชอบท่านไปส่งพระศรีพระสั่งกับตาพระขาวแหล่ข้ามแม่น้ำสโตง แม่น้ำสารวิน หลังบอกเส้นทางเข้าเมืองไทยทางเขตจังหวัดตากให้กับทุกคนแล้ว องค์ท่านก็แยกกับพระศรีพระสั่งตาพระขาวแหล่ อยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำสโตง ช่วงนั้นเป็นเดือนเจ็ดใกล้จะเข้าพรรษาแล้ว องค์ท่านหลวงปู่ชอบเร่งเดินทางมาบ้านกะเหรี่ยงปางไม้แดง เพื่อจะมาจำพรรษาเพียงลำพังองค์เดียว ภายหลังองค์ท่านทราบว่าพระศรีพระสั่ง เมื่อกลับมาเมืองไทยได้ไม่นาน ท่านทั้งสอง พากันลาสิกขาออกไปใช้ชีวิตทางโลก พระสั่งท่านลาสิกขาที่บ้านเฉลียงลับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ พระศรีท่านลาสิกขาที่บ้านเกิดของตนเองที่ตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ สำหรับพระสั่ง ต่อมาท่านได้กลับมาบวชเป็นหลวงตาสั่ง ท้ายที่สุดที่จะกล่าวถึงพระศรีกับพระสั่ง ทั้งสองท่านที่เคยเดินทางเข้าไปเที่ยววิเวกที่ประเทศพม่า กับองค์ท่านหลวงปู่ชอบอย่างสมบุกสมบัน ผู้บันทึกขอนำคำสนทนากันระหว่างองค์ท่านหลวงปู่ชอบกับหลวงตาสัง วัดป่านาเฉลียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ คราวที่หลวงตาสังท่านมากราบคารวะพระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบ ฐานสโม ในพรรษาปีพุทธศักราช 2535 ที่วัดป่าโคกมน บ้านโคกมน ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย หลวงตาสัง พ่อแม่ครูอาจารย์ จำข้าน้อยได้บ่ หลวงปู่ชอบ จำบ่ได้ผู้ใดล่ะ หลวงตาสัง ข้าน้อยชื่อสัง เคยตามท่านอาจารย์ไปเที่ยววิเวกพม่า องค์ท่านหลวงปู่ชอบมองหลวงตาสังพักหนึ่ง เพื่อพิจารณาบุคคล สักพัก องค์ท่านยิ้มขึ้นมา และพูดเสียงดังใส่หลวงตาสัง แสดงออกถึงความดีใจที่องค์ท่านได้พบกับลูกศิษย์เก่า หลังจากไม่ได้พบกันมานานหลายสิบปี หลวงปู่ชอบ กลับมาบวชนานหรือยัง หลวงตาสั่ง ข้าน้อยกลับมาบวชได้11 พรรษาแล้วขอรับ ทิดศรีล่ะ ทิดศรีตายได้4 ปีแล้วข้าน้อย ทิดศรีตายคาผ้าลาย บ่มีวาสนาได้บวชอีก คือท่านเนาะ ตาพระขาวแหล่พ่อของข้าน้อยกะตายแล้วขอรับ ผู้เฒ่าตาพระขาวแหล่ภาวนาดี แต่บ่มีวาสนาห่มเหลือง ท่านอาจารย์สบายดีบ่ ธาตุขันธ์เป็นอย่างไรบ้างขอรับ บ่ดีเท่าไหร่จะแตกหลายรอบแล้ว อยู่ได้เพราะทรงฌาน หลังจากพวกข้าน้อยกลับมาแล้ว ท่านอาจารย์อยู่พม่าดีบ่ ดีหลายจนหมดกิเลสอยู่นั่น จบทุกอย่างอยู่เมืองพม่า ชาตินี้ข้าน้อยสิได้รู้ธรรม คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกขอรับ ตอบบ่ได้ให้ไปทำเอง ต่อไปกิเลสจะกวนใจตอนปฏิบัติ ผู้บันทึกกับหลวงตาสั่งร่วมกันนวดเส้นถวายองค์ท่านหลวงปู่ชอบ ระหว่างนวดเส้นถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยกัน ผู้บันทึกถามหลวงตาสั่งในแง่มุมต่างๆ ตอนอยู่เมืองพม่ากับองค์ท่านหลวงปู่ชอบ หลวงตาสังท่านให้ความกระจ่างในเรื่องราวหลายแง่มุมมาก โดยเฉพาะเรื่องผีปล้ำพระที่หลวงตาสั่งท่านเป็นเจ้าทุกข์ ถูกผีผู้หญิงตายท้องกลมรบกวนท่าน ตอนพักอยู่บ้านกะเหรี่ยงปางไม้แดง ประเทศพม่า เรื่องนี้พิลึกพิลั่นมาก แต่เมื่อนำมาเขียนลงในชีวประวัติขององค์ท่านหลวงปู่ชอบ ตนเองต้องเว้นคำและเหตุการณ์บางอย่างออกไปเพื่อความเหมาะสม กราบขอบพระคุณท่านหลวงตาสังอย่างยิ่ง ที่ให้ความรู้เรื่องเที่ยววิเวกพม่าครั้งที่สอง ขององค์ท่านหลวงปู่ชอบ ฐานสโม